สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่วันนี้คุณภูมิธรรมต้องตอบนะครับว่าเป็นทางนี้เขาเป็นเขาเรียกว่าต้องดูแลแทนนายกนะฮะ
ใช
นัก่ข่าวมีการสอบถามถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าของพรบกู้เงินนะครับดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยห้าแสนล้านบาทว่าเป็นอย่างไรครับวันนี้คุณภูมิธรรมย้ำนะครับว่าเรื่องนี้ครับต้องรอทางกฤษฎีกาตีความก่อนนะครับว่าพรบกู้เงินฉบับนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็ยืนยันว่าจะมีการผลักดันให้เร็วที่สุดบอกนะครับสุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่เรื่องของข้อกฎหมายเลยครับ
ค่ะ อืม อ่า ดูเรื่องของรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะ คุณภูมิธรรมค่ะ รองนายกรัฐมนตรีก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็กล่าวถึงความคืบหน้าของนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต ว่า คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ต ได้มีการพบปะพูดคุยประเด็นต่างๆนะคะ ข้อเสนอว่าการดำเนินการจะเป็นไปอย่างรอบด้านหรือไม่ การที่คณะกรรมการกฤษฎีการะบุว่าอยากให้ช่วยดูเรื่องของรายละเอียด ถ้าเกิดมีความชัดเจนในเรื่องของข้อกฎหมาย ทุกฝ่ายก็จะได้สบายใจค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาเขาจะปฏิเสธนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการ แล้วก็คาดว่าน่าจะทำได้โดยเร็วที่สุด ถ้าสรุปได้ข้อชัดเจนอย่างไรก็จะดำเนินการตามนั้นค่ะ
ครับขณะเดียวกันครับก็พยายามรับฟังเสียงข้อเสนอแนะให้ครอบคลุมมากที่สุดนะครับถ้าหากรัฐบาลจะออกเป็นพรกสามารถทำได้เพียงแต่ว่าอยากให้ทุกคนสบายใจนะซึ่งการเสนอเข้ารัฐสภาเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดต้องรอทางคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความออกมาก่อนว่าอย่างชัดเจนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ก็คือขอให้เป็นไปตามขั้นตอนฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ